สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เด็กคอม DIY นะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าโปรแกรม Visual Basic 6 นะครับ ให้รองรับการเขียนโค้ดภาษาไทยนะครับนะ บางท่านอาจจะเข้าไปพัฒนาโปรแกรมภาษา Visual Basic 6 นะครับ แล้วเจอปัญหาว่ามันเป็นภาษาเอเลี่ยนนะครับ หรือภาษาต่างดาวนะครับ ซึ่งเราอ่านไม่เข้าใจอ่านไม่ออกเลยนะครับนะดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ผมจะสาธิตวิธีการตั้งค่าให้ดูนะครับ โดยการวิธีการแก้นี้ก็คือทำให้มันเป็นภาษาไทยนี่ก็ เราก็จะใช้วิธีการเซตฟอนต์นะครับ เซตฟอนต์ให้มันนะครับ หมายความว่าฟอนต์ที่ระบบใช้อยู่เนี่ย มันไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เราไปเซตฟอนต์ที่ให้มันรองรับภาษาไทยนะครับนะ ดังตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อความภาษาไทยนะครับ แต่ว่าระบบมัน encode ออกมาเป็นภาษาเอเลี่ยนนะครับ ภาษาต่างดาวนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถอ่านออกเลยว่าเราใส่คอมเมนต์อะไรไปบ้างนะครับนะอย่างตัวเนี้ย เราอ่านไม่ออกนะครับวิธีการคือเข้าไปที่Windows นะครับตรงหน้าต่างใกล้ๆ Windows นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเมนู Tool นะครับ แล้วก็มาที่ตัวเลือก Option นะครับ ตรงนี้นะฮะให้เราไปทำการเซตฟอนต์มันนะครับ ให้เราเลือกหาฟอนต์ที่รองรับ Unicode ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ไปที่เมนู Editor Format ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าฟอนต์ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยนะครับ โดยจะเป็นฟอนต์ที่เป็นตระกูลอังสนานะครับ ลองเลือกดูนะครับ อังสนาก็จะมี 2 ตัวนะครับ เป็นอังสนา New กับอังสนา UPC นะครับผมจะเลือกเป็นอังสนา UPC แล้วกันนะครับ กดโอเคไปนะฮะ เมื่อเราเซตฟอนต์นะฮะอังสนา UPC นะครับโค้ดที่เราเขียนที่เป็นภาษาเอเลี่ยนเมื่อกี้ภาษาต่างดาวที่เราอ่านไม่ออกตัวเนี้ยนะฮะมันก็จะแสดงผลเป็นภาษาไทยให้เรานะฮะให้เราอ่านออกนะครับ เราใส่คอมเมนต์ว่าอะไรนะฮะนะตรงนี้นะปิดแล้วนะฮะเปิดแล้วนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเซตVisual Basic 6 นะครับ ให้รองรับภาษาไทยหรือว่าให้มันอ่านออกนะครับนะแก้ได้โดยการไปเซตฟอนต์ให้มันนะครับเซตฟอนต์ให้มันฟอนต์ที่มันรองรับ Unicode ภาษาไทยนะครับ มันก็จะแสดงผลภาษาไทยให้เราแล้วนะฮะนะก็จะประมาณนี้นะครับนะเปิดดูฟอร์มก็จะประมาณนี้นะฮะ ลองรันดูนะ เปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นระบบควบคุมการเปิดน้ำนะครับ ที่ผมได้พัฒนาไปเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับ โดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ PIC 16 F877 นะครับนะวิธีคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะจะสอนวิธีแก้นะฮะแก้ฟอนต์ภาษาไทยให้มันแสดงขึ้นมาบน Visual Basic เวอร์ชัน6 นะฮะ Visual Basic 6 นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ การเซตค่า Visual Basic 6 ให้รองรับภาษาไทยนะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ